So you can take what you want, go break my heart if you want, so I got nothing to lose.
เอาใจสาย budget กันบ้างนะครับกับลำโพงตัวใหม่จากแบรนด์ลำโพงที่จัดว่าคุ้มค่ากับราคาทุกบาททุกสตางค์อย่าง Tronsmart นั่นเอง ซึ่งตัวก่อนหน้านี้ก็ฮิตมากๆ ทั้ง Tronsmart T7 T7 Lite หรือว่าจะเป็น T7 mini นะครับเป็นลำโพงตัวเล็กยอดฮิตราคาก็คุ้มมากๆ ซึ่งตอนนี้เขาออกซีรีส์ใหม่มาแล้วอย่าง Mirtune ออกมาหลายตัวเลย แต่ว่าตัวที่เราจะมารีวิวในคลิปนี้จะเป็นรุ่น Mirtune C2 จัดว่าสเปคดีกันน้ำได้ที่สำคัญราคาถูกมากๆเพียงแค่ 1,190 บาทเท่านั้น ยังไงไปชมรีวิวกันดูครับ สำหรับภาพรวมนะครับตัวนี้จะเป็นลำโพงทรงกระบอกขนาดกลางๆไม่เล็กมากแต่ก็ไม่ใหญ่เกินไปใครจะถือพกพาก็ถือได้ด้วยมือเดียวและเขาก็จะมีเชือกคล้องมาให้ด้วยอันนี้ก็ยิ่งทำให้พกพาได้สะดวกมากขึ้นอีกครับ ส่วนน้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ520 กรัมครับ ในด้านวัสดุเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกสีดำหุ้มด้วยตะแกรงรอบๆตัวเลยงานประกอบของแบรนด์นี้เรียกได้ว่าดูดีและก็แน่นหนาเลยครับสำหรับตัวนี้เนี่ยดีไซน์ก็จะเน้นปุ่มกดไว้ด้านหน้าลำโพงดีไซน์ตัวปุ่มค่อนข้างใหญ่ทีเดียวครับส่วนไฮไลท์ของเขาก็จะอยู่ข้างๆเนี่ยแหละครับจะเป็น Passive Radiator ทั้งสองฝั่งรอบๆเขาก็จะมีไฟ RGB ที่เขาเรียกว่า Rainbow Light Show ซึ่งไฟก็จะ sync กับจังหวะเพลงที่เราเปิดไปด้วยนะครับอันนี้ก็สามารถเปลี่ยนไฟได้3แบบหรือถ้าใครไม่ชอบก็สามารถปิดได้โดยกด1ครั้งที่ปุ่มเปิดปิดลำโพงได้เลยครับ สำหรับการเชื่อมต่อนะครับตัวนี้ก็รองรับบลูทูธเวอร์ชัน 5.3 การเชื่อมต่อง่ายมากแค่กดเปิดลำโพงตัวลำโพงก็จะเข้าโหมดเชื่อมต่อให้เลยนอกจากนั้นตัวนี้ยังสามารถเชื่อมต่อแบบอื่นได้ด้วยครับซึ่งเขาจะซ่อนไว้อยู่ด้านหลังที่จะมียางปิดอยู่เปิดออกมานะครับด้านในเนี่ยก็จะมีช่อง AUX 3.5 และก็ช่อง TF card ใครมีการ์ดมีเพลงก็เสียบที่ด้านหลังลำโพงก็ใช้งานได้เลยครับ สำหรับสเปคอื่นๆนะครับก็จัดว่าดีทีเดียวแบตเตอรี่ตัวนี้ใช้งานได้ต่อเนื่องสูงสุดที่ 24 ชั่วโมง อันนี้ที่ความดัง 50% นะครับ ส่วนการชาร์จแบตก็ชาร์จผ่านพอร์ต Type C ที่ด้านหลังได้เลยครับ สำหรับมาตรฐานการกันน้ำตัวนี้กันน้ำได้ระดับ IPX7 เอาไปจุ่มน้ำจมน้ำได้เลยนะครับ แต่ก็อย่าลืมเวลาจุ่มน้ำอย่าลืมปิดซีลกันน้ำด้านหลังให้สนิทด้วยครับ สำหรับฟีเจอร์เสริมอื่นๆของตัวนี้นะครับ สามารถเชื่อมต่อแบบ Stereo Pairing ได้ แต่ว่าอันนี้ต้องซื้อไป 2 ตัวนะครับ ต่อเป็นลำโพงซ้ายขวาได้เลย ก็จะได้มิติเสียงที่กว้างขึ้นด้วยครับ มาดูด้านเสียงกันบ้างครับ ตัวนี้ให้ driver มา 2 ตัว วางไว้ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาตัวลำโพงเลย ข้อดีก็คือจะได้สนามเสียงที่ค่อนข้างกว้าง และด้านข้างก็จะเป็น Passive Radiator กำลังขับโดยรวมอยู่ที่ 24 วัตต์ สามารถตอบสนองความถี่ได้ตั้งแต่ 60 เฮิรตซ์ไปจนถึง 20 กิโลเฮิรตซ์เลยครับ เดี๋ยวยังไงเราลองไปทดสอบเสียงกันดูครับ
Tell me again with a whisper, little things that Because you're acting like a volcano, tending to be my savior. Nothing you do can save us, save us.
Fast lane when I pass in the street, bag of money in the passenger seat. Simpo's been asking for me on the road from the west to the east. Way up, I might never come.
I keep my eye on the prize. I fight till I die. No retreat and no surrender.
So you can take what you want, go break my heart if you want. Till I got nothing to lose, till I got nothing to give. Yeah, you can take what you want, hate me and leave me to dry. 'Cause girls like you just toss away your shit just like I'm so
This that back in my back flow, we back to change the climate. This that back in my back flow, we bring the force like Tommy. Yeah. Back in my bag flow. Back in my, yeah, back in my bag, yeah. I'm back in my, yeah.
โอเคครับ เรื่องเสียงก็ถือว่าทำออกมาได้ดีกว่าที่คาดไว้พอสมควร เสียงก็ค่อนข้างเกินราคาไปมาก จุดที่เราชอบเลยก็คือแนวเสียงที่ฟังสบาย มิติกว้าง เสียงกลางก็นับเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลยครับ สามารถแจกแจงรายละเอียดชิ้นดนตรี หรือว่าเนื้อร้องออกมาได้อย่างชัดเจน โดยเสียงนักร้องเนี่ยจะนำชิ้นดนตรีอยู่เล็กน้อย เสียงแหลมจะมีความจัดจ้าน ปลายเสียงมีประกายออกมาเล็กน้อย แต่ไม่ถึงกับแหลมบาดหูครับ ย่านเบสมีมวลกลางๆ แรงปะทะไม่เยอะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เบสจะไม่เด่นมาก Impact ค่อนข้างเบาครับ แต่ที่เราคิดว่าเด่นเลยก็คือเรื่องของเวทีเสียง ฟังแล้วจะรู้สึกโปร่งครับ เสียงกระจายออกด้านข้างเป็นหลัก สามารถนั่งฟังได้หลายมุมเลยครับ เสียงก็จะกระจาย 360 องศา เวลาเราฟังมุมไหนก็รู้สึกว่าได้เสียงที่ใกล้เคียงกันเลยครับ โดยรวมก็ถือว่าเหมาะกับฟังเพลงสบายๆในออฟฟิศอย่างพวกเพลงป๊อป อะคูสติก หรือว่า R&B เบาๆก็ทำได้ดีเลยครับ ก็สรุปจบกันเลยนะครับสำหรับ tronsmart Mirtune C2 เป็นลำโพงที่เราก็ตั้งคำถามนะครับว่าลำโพงเสียงดีแบบนี้ทำไมมันถึงถูกได้ขนาดนี้ครับเรียกได้ว่า tronsmart ก็มาแบบไม่เกรงใจใครเลยครับ ทั้งการเชื่อมต่อที่ครบครัน ตั้งแต่บลูทูธไปถึงเสียบการ์ดนี่ก็ใช้ได้ครับ แต่นอกจากนั้นตัวนี้ให้ความดังได้ถึง 24 วัตต์ ในราคาพันต้นๆก็คุ้มมากๆแล้วครับ แต่ทางเราก็มีข้อสังเกตเล็กน้อยกับตัวนี้เหมือนกัน อย่างปุ่มการใช้งานตัวนี้ก็จะแปลกๆเล็กน้อย อย่างปุ่มปรับไฟเขาจะไม่มีปุ่มเฉพาะมาให้นะครับ ก็จะใช้ปุ่มเปิดปิดลำโพงแทน หรือเวลาเราเปลี่ยนเพลงก็จะใช้เป็นกดค้างที่ปุ่มเพิ่มลดเสียงแทน ก็บอกเลยว่าใช้แรกๆยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ครับ และอีกเรื่องเลยก็คือตัวนี้ไม่มีแอปพลิเคชันรองรับ ก็เลยไม่สามารถปรับ EQ เพิ่มเติมได้นะครับ แต่ถ้าไม่คิดอะไรมากนะครับ ทางเราก็แปะลิงก์ไว้ใต้วิดีโอแล้วนะครับ ใครชอบก็กดสั่งซื้อได้เลย และถ้าชอบคลิปรีวิวแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ให้กับ Channel mercular ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ